พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ศัตรูของความดีมีอะไรมากสำหรับทางโลกนี้ ขอท่านพิจารณาดูเองว่าฉะนั้นคนเราจึงเกลียดความชั่ว ชอบความดี แต่ก็น่าแปลกเหลือเกิน ที่คนบางคนทั้งๆที่ชอบดีแต่ก็ไม่ทำ ชอบโกง ก็น่าแปลก ที่คนบางคนทั้งๆที่ชอบดีแต่ก็ไม่ทำ คือดีแต่ชอบ ตรงนี้คำคิด ดีแต่ชอบไม่ชอบทำดี ขอท่านโปรดเอาไปคิด ดีแต่ชอบแต่ไม่ชอบทำดี อยากเป็นคนฉลาดรอบรู้แต่ไม่ศึกษาเล่าเรียน อยากเป็นคนฉลาดรอบรู้แต่ไม่ศึกษาเล่าเรียนเสียใจด้วย เสียใจด้วย ไม่อยากเรียน ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะดูอยากให้เห็น ไม่อยากเรียน หรือจะรู้ไม่อยากดูหรือจะเห็น ไม่ฟังหรือจะได้ยิน ไม่ทำหรือจะเป็นจะลำเค็ญย่ำแย่จนแก่ตายเท่งถึง คนประเภทนี้ทั้งนั้น นี่แหละอุปสรรคมันเป็นอย่างนี้อยากดีแต่ไม่อยากทำมีเยอะแยะ มากมายน่าพิดาอยากร่ำรวยแต่เกียจคร้าน อยากรวยกับเขา และบางคนก็ไปหาหวยอำนวยพร เอาพระมาให้พรกับพุทธหลวงพ่อขอพรหน่อยให้รวย แต่ไอ้คนขอพรเนี่ยขี้เกียจที่สุด ขี้เกียจทำงานไปหาพระให้หวยอำนวยพร แต่ไกลๆหวยออกมากันเยอะเหมือนกันไม่ใช่มานั่งกรรมฐาน พ่อให้พรรวยๆหน่อย เห็นหนอขี้เกียจอย่างอะไรรวยได้ยังไง รวยได้แล้วหน้าตา น่าเกลียด คือขี้เกียจคนขี้เกียจนี่มันน่าเกลียดที่เด็กคนขยันเนี่ยสวยน่ารัก สวยน่าเอ็นดูสวยน่าบูชา อยากร่ำรวยแต่เกียจคร้านเสียใจด้วย ทำงานอย่างนี้ต่อให้ อยากไปตลอดชีวิตก็ฉลาดและร่ำรวยไม่ได้เลย เหมือนเสือที่นอนอ้าปากคอยเนื้อ เสือนอนอ้าปากคอยเนื้อ อยู่อย่างนี้ไม่มีหวังได้กินเนื้อแน่นอน อ้าปากเฉยๆให้เนื้อมาเข้าปากมันเอง เหมือนอย่างคนเนี่ยเศรษฐีในใจแล่นใบบนบก เหมือนกันเลยเศรษฐีอยู่ในใจแต่ร่างใบเป็นบก สกปรกลามกจิตใจไม่ดีอยากรวยแต่ไม่อยากทำอันหนึ่งบางคนลงมือทำดีเหมือนกันแต่ไม่ตลอดตัวอย่างใกล้ๆ แต่ไปไม่ตลอดตัวอย่างใกล้ๆเช่นการฟังเทศน์ ก็รู้ว่ามันเป็นของดี นี่เช่นการฟังเทศน์ก็รู้ว่ามันเป็นของดีเพราะในเรื่องเทศน์ทุกเรื่อง ล้วนสอนให้คนดีทั้งนั้น ไม่มีเรื่องไหนเลยที่สอนให้คนชั่วใช่หรือไม่ ตรงกับที่ท่านให้คติไว้ว่าร่างกาย จะสวยงามเพราะมันขัดสี คนเราจะดีเพราะมันฟังเทศน์ ทั้งที่รู้อย่างนี้ถึงกระนั้น เมื่อฟังไปก็เกิดเบื่อหน่ายเสียบ้าง ง่วงนอนเสียบ้าง ฟุ้งซ่านเสียบ้าง สิ่งเหล่านี้แหละคือเครื่องกั้นไม่ให้คนได้ดี ก็คือตัวเอง ไม่อยากคนอื่นทำให้ตัวเองแท้ๆแม้ในกรณีอื่นก็เช่นเดียวกัน นิวรณ์ห้า เครื่องกั้นความดีอันนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อสัตว์โลก
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง